สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับลูกแบดนะครับเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย amusi มั้งห้าห้าห้านะครับตัวนี้เป็น competition นะครับก็คือว่าเป็นเกรดลงแข่งนะครับพี่ก็เลยว่ามาซื้อจากโปรเจ็ดเบิร์นเจ็ดนะครับก็อยากจะรู้นะครับก็เลยลองซื้อมาดูนะจ๊ะว่าคุณภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าแกะมาปึ๊บด้านนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บ แกะมาจ้าปึ๊บอืม โอเคนะก็ในมาตรฐานทั่วไปนะครับ มันมีรุ่นห้าห้ากับรุ่นเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับ ปึ๊บ หัวก๊อกเดี๋ยวก่อน เอาคือเนี่ยมันจะมีลูกที่แบบว่าอะไรครับเนี่ยแหว่งแหว่งเสียเสียนะครับแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่ามันจะมีหลายลูกอยู่นะออกมาออกมาออกมา พูดตรงๆนะครับไอเนี่ยเกรดก็ราคาประมาณอะไร สองร้อยกว่าบาทนะครับแป๊บหนึ่ง หนึ่งหนึ่งถ้าเกิดคุณเล่นแบตเป็นนะครับคุณเคาะหัวคุณก็รู้แล้วว่าไอ้เนี่ย เกรดธรรมดา เนี่ย ไอ้นี่เกรดธรรมดานะครับเดี๋ยวจะลองไปตีดูนะครับเดี๋ยวกลับมาดูนะบอกนะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเนี่ยไอเนี่ยเคาะหัวคุณก็รู้แล้วว่าหัวก๊อกมันธรรมดาเกรดธรรมดามาก นะครับเดี๋ยวลองไปตีตูเดี๋ยวพี่จะกลับมาบอกนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับปึ๊บอาจารย์ โอเคครับทุกคนเพื่อกลับไปจากลองตีแล้วนะครับอย่างแรกนะครับก็อยากจะบอกก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันมีลูกเสียเกินนะครับที่เราจะรับได้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดหลอดหนึ่งโหลนะครับมีลูกเสียเนี่ยประมาณเนี้ยที่เห็นไหมครับที่มันเนี่ยเป็นรอยแบบเนี้ยประมาณสักสองลูกเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่มันมีอย่างเงี้ยเจ็ดลูกนะครับเขาบอกนะมันมีอย่างเงี้ยเจ็ดลูกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแหว่งอย่างเงี้ยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยแนวนี้เห็นไหมแหว่งอย่างนี้อีกแล้วนะครับ แล้วก็นี่อย่างนี้นะครับเจ็ดลูกซึ่งถือว่าแย่มากนะครับเพราะตามปกติอ่ะสิบสองลูกเนี่ยมันได้แค่หนึ่งหรือสองลูกนะครับสูงสุดสองลูกนะแต่ว่านี่มันมีเจ็ดลูกดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ คิว ซี นะครับมันมีอะไร คิว ซี pass เนี่ยนะครับ ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเทียบกับของลดราคานะเพราะตรงเนี้ยซื้อมาแหละตอนช่วงลดราคาตกลูกละยี่สิบบาทก็ได้อยู่นะได้อยู่นะและก็อย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่อยากจะบอกนะครับ เอ่อ เพี้ยนซื้อความเร็วเจ็ดสิบหกนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราตีกันที่สนามเนี่ยก็ speed ต้องเจ็ดสิบหกอ่ะตีมาเฮ้ยสั่ง speed เจ็ดสิบหกทำไม ไม่บอกพี่อันนะให้พี่อันไปตีเนี่ยเจ็ดสิบห้านะครับ speed เจ็ดสิบห้าพี่อันก็งงอ่ะก็งงอ่ะนะครับก็ speed อย่างแรกคือผิดหวังเรื่องอย่างแรกกับผิดหวังในเรื่องของ คิว ซี ที่มันแบบอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยครับเห็นไหม คิว ซี เงี้ยผิดหวังนะครับเพราะมันมันเกินครึ่งครับมันเสียไปเจ็ดที่มันดีขนสวยๆจริงๆอ่ะสวยมากๆห้านะครับซึ่งซึ่งมันไม่ได้ คิว ซี อ่ะเพราะ คิว ซี มันเราผิดพลาดได้แค่สองอันนี้มันเป็นเจ็ดดังนั้นเนี่ยอีกหนึ่ง คิว ซี นี่ไม่ผ่านแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนะครับว่า ความเร็ว ไม่ผ่าน เหมาะกับการเป็นลูกซ้อมอ่ะไอเนี้ยไม่บอกพี่อันก็คือความเร็วเจ็ดสิบห้าถามว่าความทนใช้ได้ไหมเออก็ใช้ได้ตามมาตรฐานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาเนี่ยเราซื้อมาช่วงลดราคาเหลือเท่าไหร่วะยี่สิบบาทมั้งเกือบเกือบยี่สิบบาทอ่ะว่าใช้เรื่องเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับก็แบบอะไรใช้คูปองลดไปเต็มที่นะครับลดไปเต็มที่นะครับก็แบบเหลือไม่ถึงยุก็ยี่สิบบาทก็โอเคนะครับก็ได้เอาไปลูกซ้อมได้นะ เอาไปตีเล่นๆกับเพื่อนที่อยู่ข้างนอกนะครับได้แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปตีสนามอ่ะคุณลองเอาไปตีสนามนะครับ คู่คุณบ่นเลยเฮ้ยทำไมลูกมันช้าลูกเจ็ดสิบห้ามาทำไมเดี๋ยวนี้เขาตีเจ็ดสิบหกกันหมดแล้วนะครับก็ความทนก็พอใช้ได้อะก็ตีกันเบาๆแล้วกันขนก็แบบว่าประมาณขนาดนี้ไม่ได้ นะครับแต่มันมีอีกรุ่นหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดเออเดี๋ยวคราวหน้าเพี่อนจะลองแล้วกันนะครับมันมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดอันนี้มันห้าห้าห้าเดี๋ยวคราวหน้าเพี่อนจะมาลองครับกับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะเจ็ดเจ็ดเจ็ดมันก็แพงมาอีกประมาณสักแปดสิบเก้าสิบบาทแล้วมั้งเออเดี๋ยวลองดูนะว่าถ้ามันเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วเป็นยังไงกันบ้างเฮ้ยแต่ว่าตอนที่พี่อันอ่าน ซื้ออ่ะมัน alp ไม่เหรอแล้วทำไมมันกลายเป็น amusi นะครับเพราะว่าเนี่ยพี่อันซื้อเนี่ยรุ่นเดียวกับไอเนี่ยเจ้าเดียวกับของเนี่ยไม้แบต alp แล้วทำไมมันมัน amusi เนี่ยมันไม่มี เอ็น แอล พี แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าตัวเนี้ย ซ้อมนะจ๊ะเอาไว้ซ้อม เอาไว้น็อกบอร์ดเอาไปซ้อมเล่นๆหรือไปตีกับคนที่อยู่ข้างนอกครับที่เขาไม่ได้จริงจังอะไรมากครับมันก็เป็นความเร็วเจ็ดสิบห้าทั่วไปที่ตีกันได้แต่ถ้าเกิดคุณตีลงแข่งสนามนะนะครับไม่ได้นะแบบว่าไปซ้อมกับที่ นะครับตีกันแบบกวนอ่ะว่ากวนเดี๋ยวนี้มันตีเจ็ดสิบหกนะครับยกเว้นกวนนั้นนะอยากได้เจ็ดสิบห้าได้อยู่ในเรื่องความทนน่ะก็แบบอะไร ก็ปานกลางครับก็ได้สองเกมอยู่อ่ะเออได้สองเกมได้เกมนึงอยู่อ่ะได้เกมนึงเกมมาลูกกับ ลูกก็ยี่สิบบาทก็ถือว่าได้ครับ ก็ได้อยู่อ่ะ ไม่ผ่าน คิว ซี นี่คุณดูคุณดูคุณดูเน่เน่เน่ นี่ แล้วก็ตอนนี้นะครับเนี่ยแข็งด้วยเนี่ยต้องต้องไปอบไอ้น้ำก่อนนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการนั้นให้ให้มันแบบอะไรให้ขนมันอ่อนอยู่โอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ